นี่เรากำลังเดินเข้าฟาร์มโชคชัยนี่มีจุดฆ่าเชื้อ เราไปเที่ยวชมฟาร์ม นี่รถทัวร์ฟาร์ม
ไม่ได้
ก็ได้ไหมหรือว่าไง
นะ
ได้
ขึ้นเลย
ตรงกลางก็ได้
อันนี้รถทัวร์ฟาร์มครับ อันนี้ก็เป็นรถ ทัวร์ฟาร์ม ค่าเข้าใช่คนละ100 บาทสำหรับผู้ใหญ่ เด็ก2คนนี้เข้าฟรี
อืมเด็กฟรีสบายเลย
เป็นครั้งแรกเลยนะคะของน้องมิณอา
ฝนจะไม่ตกใช่ไหม
เป็นครั้งแรกของน้องเอ็นดูไหม
เอ็นดูความชื่นชมครั้งแรกครับ
ผมจะหลุดแล้วครับน้องเอ็นดูครับ โอ้โห
นี่ตอนนี้น้องมิณอานะคะกำลังสำรวจพื้นที่รถรางค่ะ ซึ่งรถรางนี่ก็คือแบบ ว่างมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
รถรางถ้าเติมไม่เอกก็เป็น
บ่าย 3:25
ลาง อยู่กันแค่นี้
ดีละ
ถ่ายรูป
เพราะว่าใน โควิดเราควรจะแค่นี้นะคะ
ทุกท่านคะเดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วลงทำอะไรฟาร์มโชคชัยนะคะ เดี๋ยวเราไปจอดรถนะคะเพื่อ
ค่ะสองก็คือการฝึกระดับ advance หรือว่าระดับที่ยากขึ้นนั่นเองนะคะในวันนี้ทุกท่านจะได้รับชมความสามารถของสุนัขนะที่ผ่านการฝึกทั้งหมด2ระดับนี้มาแล้วค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเรามารับชมโชว์ชุดแรกกันเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับครูฝึกปัญญาและเจ้าเดฟค่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
นู่น
โอ้โหขนปุกปุยน่ารักมากเลยค่ะ
มาแล้ว
สำหรับโชว์ชุดนี้นะเราจะมาดูทักษะนะคะการสาธิตฝึกสุนัข ทักษะ basic พื้นฐานนะคะเอาล่ะมาถึงแล้วสวัสดีทักทายท่านผู้ชมกันหน่อยค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะเอามือลงพี่บอกให้เอามือลงด้วยนะคะเพราะงั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าเนาะนะคะเดี๋ยวกลัวฝนตกนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกค่ะครูฝึกนี้ก็จะสั่งให้เจ้าเดฟไปชิดข้างลำตัวนะลักษณะคำสั่งจะมี2ลักษณะด้วยกันหนึ่งก็คือสัญญาณมือนะคะสองก็คือเสียงพูดนั่นเองค่ะ ชิดข้างลำตัวค่ะ ข้างซ้ายนะคะนั่งลงไปค่ะจากนั้นหมอบค่ะ ครูฝึกไปไหนคะ ไม่โชว์เหรอคะ งอนอะไรหรือเปล่า ไม่งอนนะคะนี่เป็นคำสั่งให้คอยค่ะฝึกความอดทนค่ะ ท่านี้ก็เดฟชอบมากนะคะ Mister Slow ของเราชอบท่านี้มาก มาค่ะเรียกให้มาหานะคะปกติเราจะใช้สายจูงนะคะเมื่อสุนัขฟังคำสั่งทำได้แล้วจะปลดสาย
ช้างป่าไอ้ดู
ตอนนี้น้องเดฟของเราจำได้หมดแล้ว เอาละตอนนี้ทักษะพื้นฐานผ่านไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูความสามารถของเจ้าเนฟค่ะ สามารถทำอะไรได้อีกนะคะ มีอะไรบ้างคะ เดินลอดใต้ขา ทุกท่านคะสังเกตมือครูฝึกดีๆนะคะ เหมือนมีเชือกทิพย์นะคะ เหมือนมีเชือกนะ แต่ว่าได้ปลดเชือกออกแล้วปลดสายจูงแล้ว
เห็นไหมเห็นขาไหม
เดินลอดกลับไปมาอย่า เหยียบเท้ากันนะคะ ระวังด้วยนะ สำหรับเจ้าเดฟนะคะเป็นสุนัขสายพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่ค่ะที่กำเนิดสายพันธุ์นี้จากประเทศแถบอังกฤษคอรีนะมีถิ่นกำเนิดจากแถบประเทศอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะคะ
เตอ
สอบถาม
ตบมือแล้วตบมือ
อ่ะตบมือ
นะคะ
โอ้โหเก่งมาก
ทำยังไงถึงฝึกได้ถึงขนาดนี้นะคะ
ไป จะไปไหนต่อคะ
ไปกินไอติมครับ มีนาจะไปกินไอติมมีนาสายกิน เกิดมาเพื่อกิน
โอเคไปกินติมกัน กินไอติมกันดี กินไอติมไหม
ดูเห็นรถม้าไหมลูก
นี่นะคะ ที่เล่นเกมต่างๆนะคะแล้วอันนี้จะเป็น
มีนาขึ้นไม่ได้
ขึ้นเบาๆเอง
เอ็นดูเอาน้องขึ้นด้วยได้ไหม
ขี่ม้า นี่นะคะ น้องมิณอา ขึ้นได้ทุกตัว น้องมิณอาขึ้นได้ทุกตัว น้องมิณอา ตอนนี้เอ็นดูนะคะกำลัง รอที่จะ ขี่ม้านะคะ กำลังรออยู่นะคะ
ตัวปลอมไม่ขึ้นนะอยากขึ้นตัวจริง
ตัวปลอมอันนี้ไม่ขึ้นนะคะจะขึ้นตัวจริงอันนี้นะคะ ซึ่งน้องมิณอาอาจจะยังขึ้นไม่ได้เพราะว่าน้องมิณอายังเด็กเกินไปนะคะ
ตัวนั้นขึ้นไม่ได้ลูกเขาให้ขี่ตัวเดียวคือตัวนี้ครับ
จะอ๋ออยากจะขึ้นตัวสีขาวด้วย
เลือกมีเลือกด้วยนะ มีเลือกด้วยนะ
นะคะ
หนูต้องไปบอกพี่เขาว่าหนูอยากขึ้นตัวนี้
หนูบอกว่าหนูอยากขึ้นตัวสีขาว
ขอตัวนี้
หนูอยากขึ้นตัวไหนคะ
ตัวนี้ของเอง
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมโอเครอก่อนนะ
ร้ายจริงๆเลย
รอก่อนมาละ
เล็กถ่ายรูปสองคนได้ไหมคะ
มา
แต่ว่า พี่จะจับเอาน้องนั่งด้วย
ยึดจับได้ใช่ไหมครับ
นี่ เราให้น้องมิณอานั่ง
อาสานั่งด้วยขอนั่งด้วย
เดี๋ยวน้องถ่ายรูปก่อน
นั่งด้วย
กอดน้องให้ดูกอดน้องไว้
ต่อไว้ ต่อนี้ต่อนี้จับไว้เดี๋ยวโต๊ะจับนี้จับนี้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นลูก
ทางนู้นด้วย ทางนู้น
อันนี้
เอ้ย
อุ้ย
จับแล้ว เดี๋ยว
โอเค ไป
มา เวลาหนูแล้ว
จะไม่ขึ้น
แล้วต้องเอาบัตรไหมคะ
ไป
ครับผม
ขอบคุณครับ
เด็กตัวแค่นี้ได้ไหมคะนั่งได้ไหมยังไม่ได้ใช่ไหม
เอาเอ็นดูจับ นั่งได้ใช่ไหมคะ
คนนี้ใช่ไหมครับ
จับ
แต่คนนี้ยังไม่ได้
คนนี้น่าจะไม่ไหว
เอาจับให้จับม้าก่อน
เอาดูจับไว้เดี๋ยวจะไปแล้วดูจับไว้
เอาไปจับหูเข้ามา
ดูจับไว้เวลาจะเดินอ่ะต้องจับไว้ไป
น้อง
มินอาหนูยังนั่งไม่ได้ลูก
น้องจะกล้าจับไหมถ้าน้องถ้าไม่จับมันจะเดินยากครับ
ดูจับก่อน
อ๋อต้องจับ
น้องต้องจับตรงนี้ด้วย
จับตรงนี้ เอาไม่จับได้ไงแล้วมันจะเดินไม่ได้
ไม่จับหนูจะตกนะ
ไม่จับเดินไม่ได้ไม่จับเขาไม่ไป เอ้ายังไงอ่ะ จับก่อน
จับตรงนี้ไว้ครับจะได้ไม่ตก
จับไว้จะได้ไม่ตกโอเคไป
ไป
ลองดูก่อนถ้าไม่ได้เดี๋ยวไปตรวจก็ได้
<laughs> จับมือจับมือ
โอเค
จับมืออะไรจับมือ
จับดีๆดูจับสองมือ
จับดีๆนะจับสองมือเดี๋ยวตกจับดีๆจับไว้จับแน่นๆ
อ้าวมองกล้องมองกล้องเร็ว มีนางงเลย
คุณอาบอกว่าให้หนูขึ้นไปนั่งเฉยๆเหรอคะ
เอาจริงนะ มือลูก
มินอา
เดี๋ยวมันเอาเข้าปาก
มินอาจ๋าหนู
ที่มันจับมา
เดี๋ยวให้จับอีกเดี๋ยวให้พี่เอ็นดูมาแล้วให้จับอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเช็ดนะคะ ก็
เออ
เชียร์พี่เอ็นดูเหรอ พี่เอ็นดูสู้สู้พี่เอ็นดูสู้สู้พี่เอ็นดูสู้ตาย
ตบมือเร็วตบมือตบมือ
พี่เอ็นดูมาแล้วพี่เอ็นดูมาแล้ว
เดี๋ยวนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงครับ เดี๋ยวมาจะกัดมือลูกไหม เรียบร้อย
เป็นไงลูก
ตอนนี้น้องมินอาก็กำลังเรียนรู้ว่า ขนม้าเป็นอย่างไร
ตัดมาตัด
นี่ม้ามาใกล้ๆเลย น้องมินอาชี้ม้าเลยค่ะ
หัวปะ
น้องมินอา happy นะที่นี่ฟาร์มโชคชัย ชอบใช่ไหมคะลูก นี่พี่ม้า ไปเร็วรถแทรกเตอร์มาแล้วไปอื้มมิ้วกัน เร็ว นี่ค่ะได้มาแล้วค่ะอื้มมิ้วเมื่อกี้สั่งรสมะนาวช็อกโกแลตและก็ cookies and cream นะคะ ราคาก็99 บาทนะคะไม่แพงมาก คิดว่าโอเคเลย นี่ค่ะ99 บาทเท่านั้นไปค่ะ เดี๋ยวให้ น้องมินอาได้ชิมกันนะคะ
MU สายเพ
นี่
เดี๋ยวเราย้ายไปนั่งตรงนี้
ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าค่ะ
ซีลงวะ
ตรงโต๊ะสีเขียวปะ
มาแล้ว
นี่นะคะน้องมินอา
เออนั่นนั่นนั่นอ่ะเปรี้ยวเปรี้ยว
เมื่อกี้โอ๊ย
เออ
<laughs> มาขอโทษเอาใหม่ มีอันนี้มี
อันนั้นเป็นวัวทองเป็นวัว
แป๊บนึงนะคะ
นี่ไงกินนมวัวอยู่นี่ไงเรา
นี่ให้ป๊าป๊าเช็ดก่อน
นี่
เอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะเราเนี่ย เออ <chuckles> จับยังไม่มั่นคงเลย <laughs> เข้าจมูกหรอก
<chuckles>
<chuckles>
เขาจะกินเองครับน้องเอ็นดู น้องมิณอาก็แบบรอคอยความหวัง
ไหนคุณแม่ขอชิมหน่อย
กันนี้เป็นวัวอะไรอ่ะ
วัวมันคือวัวนมไงลูก
นี่ค่ะ
นะ
วัวนมมาไว้รีดผ้า
เอาไว้รีดนม
วัวนมเอาไว้รีดนมครับไม่ใช่รีดผ้า
นี่ไงเรากินนมวัวอยู่นี่ไงนี่ไงในแก้วนี่ไง
เล่นมุกชัวร์ confirm
โอ้โหอะไรอ่ะ
แล้วก็เสร็จภารกิจของการเยี่ยมชมฟาร์มโชคชัยนะครับขอให้ดูเวลามาเกือบ ครึ่งชั่วโมงนะที่ให้เดินดูนี้ก็ เสร็จภารกิจแล้วก็นี้กำลังขึ้นรถกลับนะนี่ ขึ้นกลับ
นี่น้องมินอาก็
เอาแล้วเมื่อกี้เราจอดรถตรงไหนอะตรงนู้นเหรอ
มาเรียบร้อยนะคะขึ้นรถ
อ๋อแล้วเข้าคนละที่
ชี้ใหญ่เลยชี้น้องชี้พี่ม้า
ว่าถุงใหญ่